สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับ วันนี้ก็นะครับอยู่ในแอป youpik นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตคอมมิชชั่นนะครับ สูงสุดนะครับที่เคยทำได้ต่อวันเลยนะครับ ก็ไปดูย้อนหลังกันนะครับ วันนี้นะฮะก็สำหรับแอปนี้นะครับคือแอป youpik นะครับ เราสามารถที่จะทำเงินนะครับ ผ่านการ dropship สินค้าที่ขึ้นในแอปนะครับ โดยสินค้าเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ในแอปเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ เราไม่ต้องลงทุนสินค้า ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งเองนะครับ ทางแอปจัดการให้หมดแล้วครับ เรากดแชร์แล้วก็รอคนออเดอร์แล้วก็รับเงินได้เลยนะครับ รอรับอย่างเดียวเลยนะครับ ก็สินค้าก็มีหลากหลายหมวดหมู่นะครับ เป็นสินค้าทั่วๆไปนะครับ คอมมิชชั่นก็สูงอยู่นะครับ ตอนนี้คอมมิชชั่นสูงต่อชิ้นเนี่ยของผมเฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่งชิ้นเลยนะครับ ก็คอมมิชชั่นก็จะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับสินค้านะครับ เงื่อนไขการทำเงินในแอปนี้นะครับมีข้อเดียวนะครับ คือการเป็น Youpiker นั่นเองนะครับ Youpiker ก็คือการเป็นลูกค้าในแอปนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกค้าในแอปแล้วเนี่ยนะครับ โดยเข้ามาช็อปสินค้า หนึ่ง ชิ้นในในหมวด Youpiker นะครับ เราก็ไปได้เป็น Youpiker เลยนะครับ ตรงนี้สำหรับคลิปแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสมัคร แล้วก็ปลดล็อกเป็น Youpiker เนี่ยผมทำคลิปเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ จะได้รับชมได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ยังไงก็รับชมคลิปนั้นดูนะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมก็มีรหัส Mentor นะครับให้ใส่ตอนสมัครนะครับ ตรงนี้เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยก็เราก็จะได้รับส่วนลดนะครับ เพิ่มอีก สามสิบ บาทนะครับ เอามาใช้นะครับเป็นส่วนลดในสินค้า Youpiker ก็ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าใครใช้รหัส Mentor ตรงนี้เนี่ยผมมีกลุ่ม VIP Youpiker พิเศษให้อีกนะครับใน ไลน์ นะครับยังไงอย่าลืมทัก ไลน์ มาด้วยนะครับ ผมแนบ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ แอปนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับใช้งานมาที่ สี่ ประมาณ สี่ เดือนกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ทำรายได้ไปแล้วนะครับหกหลักแล้วนะครับอ่าตรงนี้คือรายได้ทั้งหมดนะครับอ่าแอปนี้โอนเข้าธนาคารเราทุกวันพุธนะครับ เราไปดูคอมมิชชั่นนะครับในแต่ละวันนะครับ ตอนนี้ก็ผมจะกดเข้าไปที่คอมมิชชั่นโดยประมาณนะครับ อันนี้จะเป็นของวันนี้นะครับอ่านะครับ ตอนวันนี้เนี่ยนะครับคอมมิชชั่นอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับอ่าเราไปดูเมื่อวานกันบ้างครับ เมื่อวานนะครับคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้คือเป็นคอมมิชชั่นขั้นต้นนะครับ อาจจะมีออเดอร์ที่ถูกยกเลิกเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเช็คได้นะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นแบบนี้คือคอมมิชชั่นอ่าขั้นต้นเนี่ยครับก็คือยังไม่ได้หักนะครับออเดอร์ที่เขากดยกเลิกหรือว่าไม่ได้เรียกชำระ หรืออาจจะมีการคืนของเกิดขึ้นนะครับอ่านะครับอ่าเมื่อวานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็นะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ วันนี้เนี่ยน่าจะนะครับเป็นวันที่ได้รับเยอะที่สุดแล้วนะครับในรอบเดือนนี้มานะครับ จากที่ดูกราฟตรงนี้นะครับ จากที่ดูกราฟอ่ารายรายวันตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นวันนี้นะครับ น่าจะได้เยอะที่สุดนะครับอ่าช่วงวันที่ อ่ายี่สิบแปดเนี่ยนะครับเพราะกราฟขึ้นสูงสุดนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยมาให้ดูว่าเราสามารถทำเงินวันหนึ่งเนี่ยหมื่นหนึ่งก็ได้นะครับเขาก็จ่ายเหมือนกันนะครับคือเขาก็จ่ายตลอดนะครับขึ้นอยู่กับสินค้าที่เรา dropship ไปได้นั่นเองนะครับเพราะว่ากำไรเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นกับสินค้าที่เรา dropship ไปอยู่แล้วนะครับทางแอปเขาก็ได้กำไรจากสินค้าที่เรา dropship ให้เขานะครับ dropship ก็คือการขายสินค้าให้เขานั่นเองนะครับแต่ว่าสินค้าเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนนะครับแอปเนี่ยเขามีสต็อกไว้เราแค่เป็นตัวกลางที่จะนำสินค้าของทางแอปเนี่ยนะครับไปส่งต่อให้กับผู้บริโภคนะครับโดยผ่านเรานั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยแอปเขาก็จะให้ส่วนแบ่งกับเราเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับคือตรงนี้เนี่ยนะครับในการ dropship เนี่ยถ้าเราสามารถ dropship ได้เยอะนะครับแอปเขาก็มีกำไรเยอะนะครับคราวนี้เขาก็สามารถที่จะแบ่งส่วนแบ่งให้กับเราได้เยอะนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยไม่จำกัดในการทำเงินในแต่ละวันเลยนะครับอ่านะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หกพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ ห้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับก็นะครับสำหรับเดือนนี้ก็คอมมิชชั่นสูงสุดที่ทำได้เนี่ยนะครับวันนี้ก็อ่าสิ้นเดือนแล้วนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับอันนี้คือคอมมิชชั่นสูงสุดแล้วสำหรับของเดือนนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีนะครับออเดอร์ที่ถูกยกเลิกเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับหรืออาจจะมีการคืนของนะครับก็ได้นะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยเขามีการคืนของให้ได้นะครับก็คือเหมือนเป็นแอป lazada เลยนะครับอ่าแล้วก็แอปนี้เนี่ยนะครับมี lazada เขาให้การ support ในเรื่องเทคโนโลยีด้วยในในแอปเนี่ยนะครับก็คือจะมีการคืนของได้เหมือนกันนะครับก็คือเจ็ดวันเนี่ยถ้าลูกค้าไม่พอใจเนี่ยเราสามารถที่จะคืนของได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับของทางแอปเลยนะครับแล้วก็การขนส่งเนี่ยก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับก็ถ้าเป็นสินค้าภายในประเทศเนี่ยก็จะส่งนะครับไม่เกินเจ็ดวันนะครับก็โดยปกติก็ประมาณ สองถึงห้า วันนะครับแล้วแต่เขตนะครับส่วนสินค้าที่จัดส่งจากต่างประเทศเนี่ยก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับอันนี้ก็เป็นเวลาปกติอยู่แล้วสำหรับสินค้าต่างประเทศนะครับส่วนสินค้าไทยก็รอรับได้เลยนะครับเนี่ยนะดำเนินการโดย youpik นะครับแล้วรูปรถข้างหน้านะเขียนว่า แอล เอ แซด นะครับเขียนเหมือนเป็นเหมือนใน lazada เลยนะครับตรงนี้ก็เรื่องสินค้านะครับก็หายห่วงได้เลยนะครับก็ลองมาดูรีวิวนะครับดูรายละเอียดสินค้าก่อนได้นะครับส่วนตัวนะครับก็นะครับได้ช็อปมาหนึ่งชิ้นนะครับอ่าเป็นสินค้า Youpiker นั่นเองนะครับเพราะว่าเราต้องช็อปหนึ่งชิ้นก่อนนะครับก็นะครับเป็นช็อปมาเป็นลำโพงนะครับ เจ บี แอล นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตรงนี้ก็ สามารถที่จะทำเงินนะครับให้ผมได้หกหลักแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับผมไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะได้เท่านี้หมดนะครับอาจจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับความขยันของส่วนตัวของเรานะครับขึ้นอยู่กับเวลาว่างที่เรามาทำนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถที่เราจะ dropship สินค้าไปนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่านะครับ สินค้าที่เราซื้อไปเนี่ยเราก็ไปใช้งานอยู่แล้วนะครับแถมเรายังมีโอกาสที่มาทำธุรกิจแบบนี้อีกด้วยนะครับซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยนะถ้าไม่นับสินค้าที่เราซื้อไปชิ้นแรกเนี่ยนะครับเพื่อปลดล็อกเป็น Youpiker เนี่ยก็นะครับเทียบได้ว่านะครับอาจจะไม่มีการลงทุนเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าการแชร์เราก็แชร์ฟรีนะครับเวลาเขามากดซื้อสินค้าเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับหรือการขนส่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกไปขนส่งข้างนอกนะครับแอปเขาจัดการให้เองหมดนะครับ